การตะวักกัลที่ผิดไปที่หลายคนไม่รู้นะครับ มีกี่คนในที่นี้ครับที่คุณได้ยินคำว่าตะวักกัลอยู่ตลอดเลย แต่ ผมบอกไว้เลยว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด และก็ใช้การตะวักกัลที่ผิดไปนั่นเองครับ การตะวักกัลที่ถูกต้องคือการที่เราจะต้องมีเงื่อนไขอยู่2อย่างนะครับ นั่นก็คือการที่เราลงสนามและค่อยตะวักกัล คนเสียบอกว่าริสกีเป็นของอัลลอฮ์ถ้าเราจะให้รวยเดี๋ยวก็รวยเองนั่นแหละ ซึ่งอันเนี้ยเป็นคำพูดของเด็กอนุบาลนะครับ ซึ่งเป็นคำพูดที่ไม่ควรออกจากปากของเราเลย ง่ายๆเลย สมมุติว่าคุณขับมอเตอร์ไซค์เนาะ แล้วก็คุณไปจอดหน้าเซเว่น แล้วคุณก็ฝากคุณ แล้วคุณก็ไม่เอากุญแจออก คุณก็ตั้งไว้ตรงนั้นแหละ แล้วคุณก็พูดว่า ตะวักกัล ผมบอกไว้เลยนะ ออกมามอเตอร์ไซค์ไม่เหลือครับ นี่คือการตะวักกัลที่ผิดครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่คุณจะตะวักกัล คุณจะต้อง ทำให้มันดีที่สุดก่อนครับ และเรื่องนี้พระองค์ได้เฉลยไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานว่าวะมัยยะตะวักกัลอะลัลลอฮิฟะฮุวะฮัสบุฮ์ ใครก็ตามที่ตะวักกัลต่อพระองค์เนี่ยฟะฮุวะฮัสบุฮ์ ฮัสบุฮ์ก็คือยักฟีคือพอจบเพียงพอสำหรับเขา หมายความว่าเขาไม่ต้องกังวลแล้ว นี่คือหลักการของการตะวักกัลแต่คนส่วนบอกว่าตะวักกัลแต่ลึกๆในใจเขายังคงระแวง ยังคงกังวล ยังคงเป็นห่วง ยังคงติดขัด ยังคงไม่มีความมั่นใจในพระองค์ ผมบอกไว้เลยนี่คือสิ่งที่จะทำให้เราปลดล็อกจากการตะวักกัลเพื่อให้อัลลอฮ์ตอบรับดุอาของเรา หรือการงานของเรา อัลลอฮ์บอกฟะฮุวะฮัสบุฮ์เพียงพอสำหรับเขา ดังนั้นใครก็ตามที่ดูคลิปนี้ผมอยากจะบอกกับทุกท่านว่า เมื่อไหร่ที่คุณตะวักกัลสิ่งที่จะทำให้การตะวักกัลเหล่านั้นสมบูรณ์แบบ นั่นคือการฟะฮุวะฮัสบุฮ์นั่นคือการพอ นั่นก็คือการพอการจบ การแบบไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องเครียดอะไรแล้วคือจบแล้วพอละ ทำให้ดีที่สุดที่เหลือคือมอบหมายต่อพระองค์ละ และเมื่อไหร่ที่เราไปถึงจุดๆนี้นะครับ เราจะอยู่ในพลังงานที่สวยงามมากๆเลย ดังนั้นฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ครับ ส่งต่อกับใครหลายๆคนให้เขามาดูคลิปนี้ เพื่อที่เขาจะมีวิธีการตะวักกัลที่ถูกต้อง ยกระดับการตะวักกัลของเขาเนี่ยไปสู่ระดับที่สูงส่ง ซึ่งเมื่อไหร่ที่เขาไปถึงจุดนั้นเนี่ย เขาจะได้รับทุกสิ่งที่เขาต้องการ และเขาจะไม่มีความกังวล จะไม่มีความเศร้าโศกเสียใจ จะไม่มีความระทมทุกข์ จะไม่มีความเครียดในสิ่งนั้น คนส่วนใหญ่ที่เครียด เพราะว่าพวกเขาไม่ได้ตะวักกัลที่แท้จริง พวกเขาทำ พวกเขาพูดว่าตะวักกัล แต่ลึกๆแล้วเขาไม่ได้ตะวักกัล และสำหรับใครที่อยากจะขอคำปรึกษาดีๆจากผมนะครับ ตอนนี้ผมมีสัมมนาแบบออนไลน์ผ่าน Zoom นะครับ ทุกๆวันศุกร์วันเสาร์ดังนั้นใครก็ตามที่อยากจะเรียนเกี่ยวกับสัมมนาเกี่ยวกับความรู้ด้านการเงิน นะครับ ความรู้กับความสัมพันธ์ ความศรัทธาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งผมจะสอนทุกสัปดาห์เลย รีบลงทะเบียนเข้ามานะครับ ความรู้นี้จะปลดล็อก ซึ่งตอนนี้ผ่านไปประมาณ 3 รุ่นแล้ว จะเข้ารุ่นที่ 4 และใครก็ตามที่เข้าไปในผมบอกไว้เลยว่าหลายคนได้รับการปลดล็อก หลายคนร้องไห้ พวกเขาดีใจที่ได้เรียนกับผม และเราเรียนฟรีนะครับ ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆ แค่คุณลงทะเบียนเข้ามา เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไป เพื่อให้คุณได้สิทธิ์เข้ามาเรียนฟรีนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณโชคดีนะครับ สำหรับใครที่ลงทะเบียนนะ ผมจะโทรไปหาเพื่อให้คำปรึกษาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วย หวังว่าเราจะได้เจอกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ